ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าโมเลกุลเนี่ยจะเล็กละเอียดนะคะ แก้ปัญหารอยดำคล้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เติมน้ำให้ผิวนะคะ
ควรจะมามากนะคะ ลองที่อื่นแล้วไม่ถูกใจก็ลองมาหาคุณหมอดู รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวค่ะ การฉีดจูวิเดิร์มโวไลท์บริเวณใต้ตา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าโมเลกุลเนี่ยจะเล็กละเอียดนะคะ แล้วก็ผสานตัวเข้ากับเนื้อเยื่อใต้ตา แล้วก็แก้ปัญหารอยดำคล้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เติมน้ำให้ผิวนะคะ ก็จะมีความละมุนค่ะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมาก จะเห็นผลทันทีด้วยนะคะ เดี๋ยวคนไข้ทำเสร็จแล้วนะคะ คนไข้ดูกระจกเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจมากเลยค่ะคุณหมอ อืม
เห็นไหมคะ ไม่บวมไม่ช้ำ
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ใต้ตาเต็มขึ้น ขาวใสขึ้น
โอเคค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ
สวยเลยนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีปัญหานะคะ ใต้ตาโบลึก แล้วก็ดำคล้ำเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าสามารถเข้ามาปรึกษาได้ แล้วก็สามารถรักษาได้ เห็นผลทันทีไม่ต้องพักฟื้น ใช่ไหมคะคนไข้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็แบบไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
ต้องมั่นใจนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยไม่เหมือนที่คลินิกอื่นตรงที่เราใช้คนไข้จริงรีวิวทั้งหมด เราจะใช้เข็มทู่นะคะในการฉีด คนไข้ก็จะมีความปลอดภัย เพราะว่า blunt cannula เนี่ยจะไม่ตัดหลอดเลือดนะคะ แล้วประเภทของฟิลเลอร์ รุ่นของฟิลเลอร์ ตัวหมอเองนะคะ จะเลือกให้ตรงกับปัญหา เขาเรียกว่าตรงกับจุดประสงค์ของคนไข้ที่คนไข้กังวล วันนี้หมอแก้ตรงจุดเลยไหมคะ
ตรงจุดมากเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ไหมคะประทับใจไหมคะ
ค่ะใช่ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ อยากจะบอกไหมว่าควรมาไหมคะ
ควรจะมามากนะคะ ลองที่อื่นแล้วไม่ถูกใจก็ลองมาหาคุณหมอดู รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองก็คิดว่าคงจะเป็นต่อๆไปและต่อๆไปนะคะฝากฝากดูแลด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ